เนี่ยครับ เนี่ยเปลี่ยนเกียร์แล้ว smooth มากท่านผู้ชม ถือว่าถือว่าเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งหนึ่งรุ่นเลยนะ ดูความสวยงามกันเนี่ยนี่เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยเนี่ย นะครับ original ของเดิมต้องเป็นแบบนี้ครับ หากคุณกำลังสนใจ Honda Civic ออกรถง่ายๆ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้ ผ่อนสบายๆนะครับออกเอกสารไม่ยุ่งยาก อย่าพลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเซลบอยครับสำหรับวันนี้บอยพา Civic ตัวปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด EL มาแนะนำท่านผู้ชมครับ อยากออกรถไม่ยุ่งยากใช้บัตรประชาชนใบเดียวนี่เลย คิว อาร์ Code บอยครับ แอดไลน์ คิว อาร์ Code ไปครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเงื่อนไขกันครับ มาครับ เงื่อนไขรายละเอียดของตัวรถอย่างแรกเลยครับ ถ้าคุณจะออกรถโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรเครดิตเกินหนึ่งปีนะครับ เกินหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ เกินหนึ่งปีขึ้นไป สามารถขอสินเชื่อผ่านรายการแอปพลิเคชันได้ ได้วงเงินมาปุ๊บสามารถเอาวงเงินตรงนั้นมาใช้ออกรถได้เลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว เอกสารใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นครับ มาดูรายละเอียด detail ของตัวรถคันนี้ที่บอยนำเสนอกันครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบเก้า ครับ ไฟหน้าให้มาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมไฟหน้าครับ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมาครับ แล้วก็กรอบคิ้วโครเมียมตัดกรอบรอบไฟตัดหมอกครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ตัวไฟหรี่ด้านข้างครับตัวนี้เนี่ยไฟหรี่ตัวนี้เขาไป มันจะติดพร้อมไฟหรี่นะเวลาเราเปิดไฟหน้านะครับ ติดพร้อมไฟหรี่มันไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะ ตัวยางครับท่านผู้ชม ยางเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ครับ แม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบหก สีเทาเมทัลลิกของเดิมโรงงานเลยครับท่านผู้ชม ด้านข้างครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้โฉมปี สิบเก้า เรามี LaneWatch มาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ได้ LaneWatch มาแล้ว ถ้าปีต่ำกว่านี้ EL ไม่มี LaneWatch นะ แต่ตัวนี้ปี สิบเก้า แล้วมี LaneWatch มาให้ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกนะครับ ที่มือเปิดประตู มาดูโครงสร้างหลักแผงข้างประตูครับ วัสดุครับแผงข้างประตูตรงนี้เป็นหนังครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติกครับ มือเปิดประตูเป็นสีเทา ได้ลำโพงเสียงแหลมมา ดูโครงสร้างหลักเลยครับท่านผู้ชม ดูความสวยงามกันเนี่ยนี่เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยเนี่ย นะครับ original ของเดิมต้องเป็นแบบนี้ครับ ดูเพจตัวรถครับเนี่ย นี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี เขาเรียกว่า Civic โฉม เอฟ ซี นี่ครับ เพราะมันเขาเรียกตามรหัสตัวถัง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ รหัสเครื่องจะเป็น อาร์ สิบแปด แซด ตัวนี้ครับ เห็นไหม มา ประตูหลัง ด้านซ้ายครับ แผงข้างประตูท่านผู้ชมด้านตรงนี้เป็นหนังที่เราแขนเป็นหนังแต่ชุดตรงนี้ข้างบนเป็นพลาสติกครับซึ่งประตูหน้าเขาจะเป็นหนังมาให้นะมือเปิดประตูเหมือนกันเป็นสีเทา ได้ที่วางแก้วมา มาดูโครงสร้างหลักครับนี่ เดิมๆสวยๆเลยครับ มาดูน้ำมันเชื้อเพลิงกันบ้างว่าเติมอะไรได้บ้างครับท่านผู้ชมมา นี่ครับโซฮอลเก้าหนึ่งโซฮอลเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า น้ำมันเบนซินทุกชนิดในประเทศไทยเราเติมได้ครับคันนี้ ด้านหลังครับท่านผู้ชมได้ไฟเบรกมาทั้งหมดสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามบนนี้ครับนะ แล้วก็ได้ตัวกล้องถอยมานี่ท่านผู้ชม สเกิร์ตหรือว่ากันชนด้านล่างได้แถบคิ้วโครเมียมมาได้ไฟทับทิมมา มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนะนี่ เม็ดเดิมๆเลยครับกลมๆเดิมๆนี่เลย ดูน็อตครับ ครับน็อตฝาท้ายครับไม่เคยแกะเลยครับ อีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับ นี่ ดูน็อตครับนี่ น็อตเดิมไม่เคยแกะเลยครับ ดูซุ้มยางอะไหล่ครับเนี่ย ดูเครื่องมืออุปกรณ์นะครับดูคุณภาพของตัวเครื่องมือดีไม่มีรอยขี้เกลือเลยรถคันนี้ไม่ได้จอดในที่ชื้นเลยนะนี่ดูซุ้มหลังได้สวยๆเลย ไม่ครับ ยาแนวเดิมทุกอย่างรถไม่ได้จอดในที่ชื้นเลยส่วนใหญ่จะไปเจอพวกเครื่องมืออ่ะขี้เกลือขึ้นอ่ะนะประเมินได้เลยว่าอาจจะจอดในที่ชื้นที่ที่มีความเค็มนะครับนะ มาดูโครงสร้างหลัก ด้านขวามือประตูหลังกันบ้างครับนี่ เม็ดอาร์คครับสวยงามมาก ประตูหน้าฝั่งคนขับครับ ได้ปุ่มตัว keyless เปิดล็อกปิดล็อกมาเช่นเดียวกันประตูหน้าทั้งซ้ายขวาได้ตัวปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกนะแค่เราพกกุญแจไว้ที่ตัวนะเราคล้องมือไว้ปุ๊บเนี่ยรถก็เปิดล็อกได้แล้วครับ แผงข้างประตูครับ นี่กระจกออโต้ คู่หน้าครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับตัวเปิดท้ายอยู่ด้านนู้น โครงสร้างหลักครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ค เดิมๆเลยครับ บอดี้รอบคันตรงนี้ที่บอยดูมาทั้งหมดแล้วเดิมทุกชิ้นนะครับไม่มีรอยรื้อไม่มีเคยแกะเลยครับน็อตเดิมหมดเลยเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องครับป่ะมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน โหรถคันนี้สวยทั้งคันเลยนะเนี่ย นี่ดูน็อตก่อนเลยเนี่ย นะครับน็อตเดิมเลยเนี่ย น็อตแก้มตัวในเนี่ย น็อตแก้มตัวนอกนี่ครับ ดูเม็ดอาร์คตัวคานไฟครับเนี่ย โหเดิมหมดเลยสวยงามมากครับท่านผู้ชม เช่นเดียวกันนะครับ น็อตแก้มครับนี่ น็อตแก้มนี่ครับ น็อตฝากระโปรงครับ ดูภาพเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ วี เทค ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าทำได้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองนะ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรได้เห็นแน่นอนครับสำหรับ Civic คันนี้ เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย แท้ๆแต่ว่าพัฒนาตัวเครื่องยนต์เนี่ยเรื่องระบบเชื้อเพลิงเนี่ยกินน้ำมันน้อยกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี บางรุ่นนะครับนะกินน้ำมันน้อยกว่าจริงๆ ตัว body เขาเหมาะสมกับเครื่องยนต์ด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารนะครับ ไปดูความสวยงามของห้องโดยสารกันไป เข้ามาอยู่ภายในเจ้า Civic คันนี้กันแล้วครับ มาดูรายละเอียด detail ภายในเลยครับ ดูคอนโซลด้านบนนะครับ ด้านบนนี้คอนโซลตรงนี้เป็นหนังนะครับ แต่ดูตัวคุณภาพหนังเขาเลยครับ ไม่มีรอยซีดจาง ไม่มีรอยขูดขีดครับ ไม่มีรอยแดดเลียเนี่ยจอดในร่มอย่างดีแน่นอนครับ ลงมาครับ ตรงนี้วัสดุตรงนี้ก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ ครับ แล้วก็ลิ้นชักใส่ของนี่ คู่มือนี่อยู่ในสองสองคู่มือทุกอย่างอยู่ครบครับ ใช้ได้เลยเอกสารครบเลย มาที่ตัวเบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับนี่ตรงกลางที่เป็นช่องประมาณขนาดสองนิ้วเนี่ยนิ้วครึ่งเนี่ยนะครับเป็นผ้าลายตารางหมากรุกเนี่ย ตัวปีกเบาะครับไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะด้านพนักพิง ด้านหมอนรองสวยงามครับดีไซน์ไม่ได้สวยงามมาก มาตรงถุงคอนโซลกลางครับ ที่เท้าแขนตรงนี้ครับเป็นหนังครับจะเลื่อนได้แบบนี้นะนะเปิดมาปุ๊บมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ชาร์จ ชาร์จแบตนะครับ ตัวขอบนี่ก็เป็นหนังเช่นเดียวกันครับนะแต่ตัวขอบชุดนี้เป็นพลาสติกครับท่านผู้ชม ได้ปุ่ม Econ มาประหยัดพลังงาน เบรกมือไฟฟ้าครับ auto brake hold สเต็ปเกียร์ก็มีตั้งแต่ตัว L ขึ้นทางลาดชันตัว S นี่เป็นโหมดสปอร์ตจะลากเกียร์ได้ยาวขึ้นตัว D ตัว N ตัว R ตัว P แล้วก็ช่องใส่ของตรงนี้ครับ ช่องใส่ของยังมีด้านล่างครับท่านผู้ชมนี่ ด้านล่างนี่ได้ตัว power outlet มาครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ครับนี่ได้มาครับมาถึงหน้าจอวิทยุครับ มาดูหน้าจอวิทยุกันบ้าง ตัวนี้ครับเป็น Air Digital Auto ครับ ตัวนี้สเต็ป Air ทำอย่างไรบ้างนี่ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บนี่ขึ้นหน้าจอ Air ครับก็จะขึ้นเครื่องขึ้นหน้าจอนี้เลยเป็นโปรสัมผัสก็ได้ หรือว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในในหน้าจอนี้ปรับอุณหภูมิครับนี่ก็จะมีตัวอุณหภูมิขึ้น สเต็ปพัดลมก็จะขึ้นอยู่ตรงกลางนี้ครับ วิทยุเล่นอะไรได้บ้างมาชมกันครับท่านผู้ชม ก็โหมด audio ครับ การเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือครับ การตั้งค่าเดี๋ยวมาดูรายการแอปพลิเคชันครับ ก็มีแกลเลอรี่นะครับ สามารถอัปโหลดตัวรูปเข้าไปในนี้ได้ก็ตั้งเป็นภาพหน้าจอได้ครับ ติดตั้งแอปพลิเคชันครับ มีเบราว์เซอร์มาให้ด้วยครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ตรงนี้นะ รองรับ Wi-Fi ด้วยสำหรับหน้าจอวิทยุถือว่าใช้ง่ายครับ ไม่ยุ่งยากนี่ใช้ง่ายมาก มาถึงพวงมาลัยและหน้าจอเรือนไมล์ครับ ดูพวงมาลัยก่อนครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น multifunction ครับ แล้วตัวนี้ปุ่มตัวนี้ก็ควบคุมเกี่ยวกับตัวเรือนไมล์นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียง ฝั่งขวามือเป็น cruise control ครับท่านผู้ชม control มาถึงเรือนไมล์ครับท่านผู้ชม รถคันนี้วิ่งไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นส สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ กิโลเมตรครับแสนสี่อ่ะวิ่งประมาณแสนสี่ก็ถือว่าโอเควิ่งกลางๆไม่ได้เยอะไปครับไม่ได้เยอะไปถือว่ากำลังดีกำลังกลางๆเลย ด้านบนครับ เพดานล่างด้านบนหลังคาสะอาดมากครับเป็นสีเบจครับท่านผู้ชม เปิดม่านบังแดดมาได้กระจกสองหน้าครับไฟสองแผนที่สองตำแหน่ง ครับแล้วก็บ้านม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารก็ได้กระจกสองหน้ามา feel การนั่งถือว่าดีมากครับท่านผู้ชมบอกว่า Civic นี่ยอมรับเลยว่าสรีระตัวเบาะออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคือตัวเนี้ยมันจะปรับสูงปรับต่ำได้อยู่แล้วตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วฝั่งผู้โดยสารก็เป็นเบาะปรับธรรมดาครับใช้ได้ครับนั่งดีมากไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันว่านั่งตอนหลังจะสะดวกสบายไหมไปชมกันครับไป เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ Civic กันแล้วครับต้องยอมรับว่าโล่งมากครับนี่ legroom headroom เหลือเยอะๆเลย ตัวเบาะรองนั่งครับตัวเบาะเนี่ยยาวมาถึงน่องนี่เลยดูคุณภาพของตัวหนังเขาสิครับเนี่ยหนังเดิมทุกชิ้นเลยนะครับหนังนี่ไม่มีรอยแตกลายเลยครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งแต่ตัวเนี้ย Civic เนี่ยนั่งกันสี่คนก็ยังได้เลยครับนั่งสามคนก็สบายๆนั่งสองคนเนี่ยถือว่าโล่งเลยล่ะ นี่ถ้านั่งสองคนก็นี่เลยการที่เราแขนมาได้ที่วางแก้วมาด้วย feel การนั่งดีครับ กระจกด้านข้างความกว้างของกระจกครับนี่ทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดรู้สึกว่ากว้างเลยครับ ด้านบนก็ไฟ ห้องโดยสารให้มาตรงนี้ ใช้ได้ครับเดินทางไกลๆถือว่าไม่เมื่อยแน่นอนครับองศาของเบาะกำลังดีเลยครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทดลองขับกันการ test drive กันไปดูการ test drive ว่าจะเป็นอย่างไรช่วงลงช่วงล่าง rack เหล็กพวงมาลัยเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมครับไป มาครับเรามาทดสอบ test drive เจ้า Civic คันนี้กันอ่ะเดี๋ยวอย่างแรกเลยดูช่องว่างของพวงมาลัยก่อนปล่อยไหลว่าแบบแล้วยกซ้ายยกขวาครับ rack ไม่มีดังครับช่วงลงช่วงล่างไม่มีดัง ลองเหยียบคันเร่งดู นี่กดจมคันเร่งนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้า ใช้ได้ครับ ว่ามีทั้งตัว หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตัวเทอร์โบนะแต่ว่าถามว่าถ้าไม่ได้ถึงขนาดต้องปูดปาร์กอะไรขนาดนั้นนะตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยถือว่าน่าใช้ครับดูแลง่ายด้วยท่านผู้ชม ตัวโฉมปี สิบเก้า เมื่อเรายกไฟเลี้ยวปุ๊บ Honda Lane Watch จะทำงานตัวนี้เราได้ Honda Lane Watch มาแล้วสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับถ้าเป็นโฉมก่อนปี สิบเก้า จะไม่มี Lane Watch แบบนี้มาให้นะครับ มาแล้วดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์บ้าง เรื่องทัศนวิสัยในการมองของ Civic เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย สบายใจหายห่วงได้เลยทำมาได้ดีมากวิวฟังก์ชันดี ทัศนวิสัยดีมาลองดูการเปลี่ยนเกียร์กัน เนี่ยครับ เนี่ยเปลี่ยนเกียร์แล้ว smooth มากท่านผู้ชม ถือว่าถือว่าเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งหนึ่งรุ่นเลยนะแบรนด์ Civic เนี่ยทำมาไม่ได้ตกเลยครับทำมาไม่ตกตั้งแต่รุ่น Dimension มาตั้งแต่ Civic สามประตูเลยดีกว่า Dimen มาเป็น Dimension มาเป็นตาเหี่ยวเนี่ยถือว่าใช้ดีพอมาเป็นโฉมนี้แล้วเนี่ยเป็นเครื่องพันแปดแล้วเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ work เลย ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขึ้นฮอยไปดูช่วงล่างกันไปดูความสมบูรณ์ของช่วงล่างกันครับว่าความสวยงามของช่วงล่างเป็นอย่างไรกันบ้างไป มาครับเรามาดูช่วงล่างของเจ้า Civic คันนี้กัน หนึ่งจุดแปด อี แอล ปลายท่อข้างเดียวครับอ่ามาดูโช้คกันครับเนี่ยโช้คหลังครับฝั่งขวานี่แห้งๆสวยๆเลยนี่ครับปีกนกคานหลังครับ marking color ทุกอย่างอยู่ครบ โช้คฝั่งซ้ายครับ สวยๆเลย มาแผ่นซับใต้ท้องครับท่านผู้ชมแผ่นซับใต้ใต้ท้องนี่ไม่ไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยกระแทกเลยนะ สวยงามมากครับนี่ ดูโช้คหน้าครับฝั่งขวามือครับ ดูยางเพลาขับครับนี่ ดูบูทยางแต่ละตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่มีเปื่อยไม่มีฉีกเลยครับนี่ครับ มา โช้คหน้าฝั่งซ้ายครับนี่ ดูบูทยางครับเนี่ย ดู marking color น็อตนี่ครับปีกนกนี่เห็นไหม marking color ยังอยู่เหมือนเดิมเลยไม่เคยรื้อไม่เคยแกะเลยครับ รถสวยเลยครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ค่างวดกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับไป เป็นยังไงบ้างครับดูรายละเอียดรอบคันกันแล้วดูเครื่องดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว Civic คันนี้บอยทำให้ท่านผู้ชมออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทออกรถใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถเงื่อนไขไม่ยุ่งยากครับผ่อนสบายๆครับนะผ่อนสบายๆเลยคันนี้สำหรับคันนี้ครับเป็น HONDA CIVIC เอฟ ซี ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ดูคลิปแล้วชอบอยากออกรถตามเงื่อนไขที่บอยแจ้งรายละเอียดไปเมื่อสักครู่นี้นี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาฟังเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับสำหรับคันนี้ครับบอยขายท่านผู้ชมราคาพิเศษเพียง ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันสองร้อย บาทแต่ถ้ารวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างในยอดจัดนะครับรวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างในจัดไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ได้เป็นเจ้าของนี้โดยไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเซ็นชื่อเซ็นเอกสารรับรถได้เลยครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.